จ้ะ
สุ่มหกโต
เยอะเดี๋ยวซะ
แกะนี่บ่
นี่
หน่อยสิ
กดเอา
แม่นี่
สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว
กำลังจะเปิดคลิป
สาวหน่อย
น้อยบ้านพี่บ่
เยอะสาวหน่อยสมัยบ้านพี่
มื้อนี้เฮามาเล่นกับเจดอนเนาะบ่ได้มา
แมน
3-4มื้อนะก็ได้ว่า เฮ็ดเมนูคืออยากกินตำสมเพิ่นว่า
ตำหมักฮุงเพิ่นนี่
เพราะว่าเออดอนเพิ่นมีท้องทุกคน
แมน มีทอง
อุ้ยตื่นเต้นเด้เพิ่นอยากกินตำสมเพิ่นมี
เยอะ
ค่อยซื้อ 20,000
ท้อง
นี่กระปูนะกระปู
มีข่าวดีไว้ๆเด้อเด้นี่
โอ้ย
มีท้องไหนสิได้น้อย
เขาเห็นเขาใจผิดอยู่
บ่
เอือแอนนี่ยังส่งมาถามบิ๊กว่าข่อยมีบ่
น่ะมีอีหลีบ่จัก
ทุกคนไป 4,000ของมิกเอา
อืม
บ่อยากได้บ่ดอน
โตละ 2,000กันเลย
บ่ไหวนะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมีลูกแล้วเด้นี่
จังหน่อยประมาณ
พ่อบ่เฮ็ดบ่
ถ้าหน่อยตำนี่สุดๆด้วยความแสบแบบว่า
เออ
แสบนะเพิ่นตำ
เขินเด้ สลิงก็ตั้งช่องใหม่บ่
แมน
อันนั้นช่องข่อยยังอีกมันผ่านได้แต่ว่ามันยังอันนั้นอัปเดตอยู่เนาะทุกคน
อืม
จะได้ก็ฝากขอบมกขอบใจพ่อแม่ FC อ้ายเอื้อยเบิดสุขุทุกคนเด้อที่ติดตามและ support ที่เบิ่งคลิปหน่อยเนาะ
ผ่านไว้ได้เพิ่น
น้อยขอยอยากตำ
แม่นดีใจได้คันเพิ่นพวกFC
โอ้
เราบ่เบิ่งก็บ่ได้ผ่านเดี๋ยวไปเอานี่ก่อน
เอ ผักเทียมโอ้เพิ่นแปลผักเทียมเนาะ
มาบ่ค่ะนี่ก็สิตำถาด
บอกพันเมียกันให้เจ้า
นี่ก็ มีส่วนประกอบ
นอนกลางเว้นเนี่ยเด้ พอดีว่าจะตั้งอาเป็นอย่างคือหายบี
น้ำตาล ปลาแดก
บีกันแล้วคุยเด็ก
อันนึงเด้อ
แป้งนัว
เกียร์มันหาคุยกับเกียร์โตกันนางอยู่หัน
หมากเล่น
สีขาว
หมากเล่นหมากหน้าเอาเฮา
สีขาวเพิ่นก็แพ้ท้องคือกัน
นะ
ตา
มีท้อง มีตาก็มีท้อง
อืม
ข่อยก็มีคือกัน
อืมนี่ตาอยากตำขนาด
เอามาข่อยใส่สิตำอีกที
โตกันนาง
คือบ่เอาบ่วง
นั่นแต่ประตูอุ้มลูกได้สองคนกับสองคน
เออลืมละมันก็ฝาก ใส่ได้แซ่บหลาย
โอ้โหยตำหลายคนแท้เนาะ
พอได้ยังแม่
ญาติกันตำแล้วบัดนี้
ตำเดี๋ยวข่อยไปเอาอันนั้นนั่นไหนจ้ะ
เอาอย่าง
เอาบวงอันนั้น
เออนี่ตาอยากตำ
เป็นแต่แสบเนาะวันนี้เนาะ
เป็นตาแสบแล้วบอกแต่คนตำติ
เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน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 
ตึง ตึงตึงตึง
นางมีบ่มีเส้นมีซ้ายมีแต่กระเทยกับยายเลี้ยงควายไถนา
แซ
สัง่คมน้องบ่เคยเข้าอยากเบาบ่เสพอีหลี
บ คือ
น้องมีบ่ได้มีน้ำยาเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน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 
อากาศก็คือฝนสิตกนี่เว้ย
มื้อนี้ แม่ครัวเฮามีสองคนมื้อนี้
แมน
มีติตากับซาหน่อย
แมน
เยอะ
คนมือกล่องก็คือแม่น้อย
หน่อยแล้วโลดนะน่าจะไปซื้อซ่องไม่หน่อย
แมน
ซาหน่อยแล้ว
แล้วโลด
ซะหน่อยแล้วโลด
โลด
หน่อยแล้วโลดคอยว่าเลยแล้วนะไอ้สีไปสิ
มีผัก
ถ้ากินกับนี่ก็สิ
สลัดหนึ่งผักกินกับแล้วก็มีหมักถั่วเนาะ
พอกินกับกันไรเนาะ
นี่กับปูไหนฮะ
เวนกระปู
ถ้าถอดแล้วกับ
ปู
เป็นตา
ปู
ทอดแล้วบ่ซิมก่อนเด้อฮะ
แสบ
ก็ปูคือถอดไว้เถอะหน่อย
ซิไหม
บ่เฮาอุ่นซื่อเฮาซื้อตัวเขาถอดเลยอะ
อืม
เป็นแซ่บ
แซ่บเลย
วันดาไปหาน้องตะ
นัวๆ
ป้า
ไปหามันเนี่ยเอาลงมันเอามัน
เออเขาจะเป็นน้อยนิดหนึ่ง
แซ่บมันนัว
เอาไปลงมาเลยจ้ะครับ
หรือว่าเอาขนมโห้ยก็ได้
แมน
คลิปนี้เป็นคลิปที่ ที่6ที่7นี่แหละตามจริง
เย้
ทุกคน
แต่ว่า มันถาอัปเดตในกะร้อนพอ
แม่ถือกล้องอยู่
อืม
มันขึ้นกลางเงินสีเขียวหั่นดิ
อืม
มันผ่านแล้วแต่ว่าเขาถาอัปเดตประมาณมื้ออื่นบ่มื้ออื่นกับมื้อแลงก็ผ่านแล้ว
เยอะผ่านไวขนาด
มาจ้า
ขอบใจอีกเด้อเทื่อหนึงพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อายแล้วก็อย่าลื
ยูทูบเบอร์หนาใหม่เฮาเนาะ
เนาะ
มกดติดตามซะหน่อยแน่เด้อแล้วก็อย่าลืมกดซุปเปอร์แตงแน่เด้
โอ้ยแพงเด้เนาะ
อ
เน
เอาจะฝาใส่เอา
อ คนต่ำกันเลย
กดติดตามเอ้ยหน่อยหลายๆแน่เด้อ
โอ้ยจะได้ถึงมือเด้อสาว
คอยเด้อลูก
โยแป๊วอะไรแน่
คอยเด้อสาว ว่านี่ซอลิงกลับมาเปิดคลิปอยู่นี่กินยำหมักม่วง
บ่ เพิ่นถ่ายคลิปบ่
แมนพาเพิ่นทายอยู่นี่แหละ
เยอะคลิปแรก
แมน
คลิปแรกกินสมแล้วเนาะ
ยำหมักม่วงแซ่บเสะ
มาขอที่สวย แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ให้เบิ่ง
อ่ะ
แม่นเขามากินแซ่บๆมากันเนาะ
ไกลๆเนาะ แม่น บ่มีหยังหลายดอก
อืม
เอาสมบัติหน่อยเนาะ
สวรรค์นุ่งอ่ะ
ของไอ้ซีมันมาคลิปมันผ่านเนาะข้อยก็เลยบ่ได้ถ่าย 3-4มื้อ
อืม ตาเขามีเขียบหมูไปเอาไม่เขียบหมูอยู่ไหน
กันลงมาเลยตั้มดู
ไปเอาเขียบหมูอยู่ไหนเด็อยู่โตหามาใส่
ถ้าตำหรอกอะ ไปเอา
ใส่ได้หลายจังแซ่บ
อืมใส่ลายเสียบลาย
มัน เสียอันนี้
แม่น บัดดาเป็นหยังหะ
ว่าได้อยากหลินน้ำนิต้า
เอามันลงมาโหลดนะ
ให้ นิต้าไปหลินน้ำ
เอาตำหยวกก่อน
มือนี้
ยั่ว
โอ้ย
ทางนั้นกะ มีเบาซีเบาโตเบาบิ๊กเจขาวนางถา
ถ่ายดูบ่คลิปมื้อนี้
บอมือนี้เอาคลิปเก่าลง
โอ้ ไปเออรอนเปล่าลูกจะไป
โอ้โห คนมีลูกเนาะ
พูด มันสะอาด ถือก่อนลูกถือให้ข่อยเบิ่งข่อยสิปรุงให้เจ้าข่อยใส่เจ้ายั่วเออเดี๋ยวค่ะเดียวใช่ไหม ค่ะเดียว
ตอนนี้เรากำลังสิตำบักหุ่งเนาะทุกคน น่าจะเสียบคือคนหัน
นี่เราก็สิใส่ปลาร้าหรือว่าปลาแดก
แม่นคนไทยก็สิเอิ้นปลาร้า
แต่งัวเราก็สิใส่อีกหน่อยหนึ่ง
อู้ อยู่ในกล่องมันมืดเนาะทุกคนแต่ว่าจุดแถวนี้มันก็บ่ได้มืดปานใด
เปิดอันนี้เลย บ่เปิดดอกบ่เปิดดอกมันบ่งะ
บ่เปิดก็ได้
โอ้มันเสร็จใส่คอยนี่
อุ๊ยเปิดก็งามคือกันได นี่เนาะทุกคน
โอ้เห็ดอุตุอะอยู่
เอื่อยตามสูตร
คุณนิต้าจะไปยืนอยู่พุ่น
แม่สีเข็ดแบบสีกิน
นี่ยืนนี่สิเลยนี่มาจับอยู่หั่นนะ
คือบ่ตักเอา
พี่ มันบ่คักนะปะเอาตั้งก็ตั้ง
อู้ตักก็ได้
มันยากเนาะ
อาเจ้าเฮ็ดอันนี้ให้ข้อยก็ข้อยสิ
ได้อยู่ มันก็ซิมก่อน
หยวกอ่ะ ใส่ ขอชิมหน่อยนะคะ
กันตานี่ก่อน แซ่บเด้
เจ้าลิงเราว่ามันอยู่นี่นี่น้ำหนักขึ้น
เพิ่นหันบ่
อืม
จะขึ้นอยู่ใส่
แซ่บ
แซ่บแห้งเนาะนิตาเนาะ
เสพนะจะตามให้เสพเถื่อ
นี่เส้นบักฮุงบ่หรือว่าเส้นมะละกอ
มาเราจะมา
หอบเลือกตามอีก
นิตาใส่เอา
ให้หนูใส่ก็ได้
ตัวซอยเอาระวังมันเหี่ย
บิ๊กสื่อให้บอย
ไม่เหี่ยหรอ
อันนั้นซองดูคูณ
อันนี้คือ
มาเลยกินสมน้ำกันเด้อทุกคน นี่อันนั้นเฮาก็มี ยังวะทอดกระปูกระปูหน้าทอด
กระปู
มา
แซ่บๆโลดมื้อนี้
ว้า ทำร้ายขนาด
อายนิตาเพิ่นหยวกซะ
บ่เจ้าตำให้มันอันก็
บ่เพิ่นหยอกมันบ่หอดลุม
ให้ไอ้นั่นแล้วตำให้มันเหลือแล้วก็ขอตำ
อืม โคเลโคเล
โอ้ยน้ำได้แตกเด้ เห็ดตัวอยู่เนาะ
อืม อืม
ตำบักหุ่งเขาว่าเวลาตำบักหุ่งขั้นตำบ่มีน้ำนี่เขาว่าคนขี้ทีตำ
โอ้
ขั้นตำมีน้ำนี่คนบ่ขี้ทีครับตอนนั้นเขาย่านเขาบอกเขาว่าขี้ทีเขาไปเอาน้ำมาใส่
อืม
แต่ก็ใส่ปลาแดกก็ได้ โอ้แต่หัว
เออใส่ปลาแดกหลายๆแหล้ว
ไอ้เนี่ยขอ
นั่นเป็นตัวอ้าว
ชะตาก็อยากตำเอ้า
อ้าวหยวกหยวกขอสิซี่
ชิมเนาะ
หยอกอีกหน่อยนึง
นี่ใส่บักถั่วกับ
ใส่หมกตำน้ำ
อืม
อู้มีแซลมอนเลย
โอ้ยอยากเลยเนาะ
โอ้ย
เออหวังมัน
เด็กกระปูกับเรือเพื่อ
แมน
เก็บหมูเขาอีก
โอ้ยแสบนะมันนี่มาขอสิหยวกให้มาแม่ อ้าวจะหยวกจะเต้นอ้าว
ง่ายเหมือนเดิม
ก็สร้างเนาะดอน
อืม
ง่าย
ว้า
ดอนที่มึงดอน
คนนี้ถ่ายคลิป
อานิต้า
ชะตา
กันเที่ยวโอ้ย
อ่ะ
เจ๊ข้าว
รีบดูนะ
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ไม่
ใส่ดูนะใส่มือมันจะเสบ
ทีมงานกับมานั่งอยู่คำสีบ้านที
ใส่มือจะ
แสบเลย
หันมาแน่
จะ
แปลกอยู่เนาะกับ
ก้มสั่ง
น้ำตาลเนาะ
อ่ะ ตายแล้วว่าวน้ำก็ว่าวน้ำเนาะ
จะชินัวๆแน่นอน
ว่าเบิ่งบ้านเนาะ
เห็นว่านัว
ใส่นัวอีกน้อยหนึ่งพี่น้อง
เนี่ยหมุนอยู่ที่นี่เห็นแบบเบิ่งบอลนะมันเป็นสิเป็นนักกีฬา
วาดลงคลิปอยู่วาด
หืม
วาดลงคลิปอยู่
เขาว่าในบริท่าเอ
โอ้ มี
เขาเพิ่นมาสองฐานด่ะ
ไม่ได้
น้ำตาลเท่าเดียวน้ำอีตา
ไปนำได้บ่
นี่ดิ
นี่ดิ
กูบอกกล้าไปกูอยากมึงปั๊ม
เออมากับโต๊ะคองมาซะหน่อยผัว
อะโกยเบิ่งดู
คนโก้
มากตกน้ำแท้ๆเออมากตกห้อง
มาแล้วแล้ว
ตาไปเอาอันนั้นเก็บหมู ตา ตา
คลิปนี้ยาวเลยเนาะ
แม่นยาวเลยถ่ายตอนกินเลย
เออ
บิ๊กง่าย
ร้อนแสบเลยเนาะ
แสบเลยนะ
นี่ นิต้าสบายดีก่อน
เสื้อได้นะ
แซ่บมื้อนี้พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน
นิต้า ผมไม่ได้ยินเนาะไม่ได้ยินเนาะ
ต้มมื้อนี้ก่อน
หันมา
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปกติก่อน
โอ้เจ้าตีเอื่อยเพิ่น
นี่
นี
ร้อน่
ว้า
มันแพงเอื้อยเพิ่นมันนี่บ่มีอย่างนะทุกคนเจ๊ขาวไป จำปาสักซื้อปลามา
แซ่บ
แสบนี่ตัวนี้เด้จะไหน
ตัวนี้เขาก็มาถอกใส่นี้
บ่ต้องอีพีนะอีพีนี่แหละ
แม่ว่าจะไหนไปเอาหยัง
วุ่นๆกันได้หนึ่งนะบ้าน
เก็บหมู
ป้าไปกินอยู่ใส
ไปมา ไปผูกกินที่ผุดบ่
ครัวปลานะทุกคนเพราะว่าเพิ่นสิถ่ายคลิป
โอเค อยู่โต๊ะ
มามามา
โอ้นี่
เปิดไฟให้แด่โต
มัน เปื้อนมันเปื้อน นี่หลังขี้เหงื่อให้มันฮะป้ามันก่อนจะมันแห้ง
โอ
แซ่บโลดตัว้นี้
ก่อน
นี่
เนี่ยอยู่ก่อนที่ขา
มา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 โอ้
คิดว่าจิว่ามีน้องนี่มีน้องยังได้บ่มีเวลานอนนำกันครับ
มี
กะมี่เนาะ
ก็มีเลยเนาะ
บ่มีเวลานอนนำกันสักมีน้อง
มี มันสิยากอีหยัง
เขาจนหงึด
มีเจรอนมีแล้ว
นี่น้องอีกคนเด้
<laughs>
น่าจะล้างมือบ่
เยอะ
ตั้งไว้
แซ่บมากเลย มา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 
ยังอันนี้
ตัวสายสายซะ
มาไอ้ร้อนกิน
กินกินกิน
มาเด้อตำสม
ทีมงานประจำ
มาตีเจ๊ขาวบ่กินบ่ มากินก่อนมากินก่อน
โต
มาเด้อทุกคนเด้อ
โต
มาจะได้มันบอกจะได้ว่า
มาก็ไปแต่แซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยไป
ซีเบิ่งค่ะ
ปูกับเป็น
บ่ได้เฮ็ดเพชรเด้อ
ผักสลัดกับมีนะเฮียหนึ่ง ได้อยู่
ได้อยู่
ฮะ ขอชิมก่อนเด้อ สบายดี ลืมสบายดีเนาะ
ได้อยู่
มื้อนี้กาบ่ได้มีหยังนะก็จะไม่ให้กินแรงค่ะมื้อนี้ก็ทอดปลา
ทอด
มื้อก่อนก็ทอดหมู
แม่นว่าเบาเด้อ
ปลา
ตั้งแต่มาอยู่เฮือนเออรอนหรือว่าเจ๊ขาวมานี่น้ำหนักขึ้นดีๆนี่
แม่นบ่
อลี
มิกบอกว่ากูจอยแล้วจอยอีกกูบ่มีเวลานอน
ไอ้บิ๊กขันจ้อยไอ้บิ๊ก เพิ่นบ่ได้สู้กินข้าว
ทั้งคนตุ้ยไม่เปรี้ยว
แซ่บขนาด
บ่ตุ้ยคนมีน้ำมีนวล
หัวมา
สัญญากันเลยเดี๋ยวห้ามงอน ต้องยิ้มอย่างเดียว
เอาชิมมาค่ะ
เจ็บนะ
แซ่บบ่
เพชรแต่ดังใจ
มันก็จะแต่งเนาะ
อืม
รวม
แซ่บอยู่บ่
ได้อยู่
แต่อยู่แบบบ่แซ่บ
โอ้ผมบอกว่า กัดปากเลย
ใจเย็นๆค่ะ พี่ตาแซ่บบ่ใช้เก็บหมูจะว่าจะเอามา
นี่มากิน
เดี๋ยวหมูมากินแล้ว
โอ้ยขอเห็นอยู่ล็อกทงหนึ่งขอสองมึงค่ะ แต่ไหน
สวบรวบ
โอ้ว่าซีกินบ่ปากเนาะ
แฟนครับซีนี่เห็ดกินแซ่บเนาะแต่พอมึงเลือกถือเลยเนาะ
เยอะ
ตอนนี้เนาะ
อยู่เป็นเลยจะขาว
อยู่เป็นนะ แต่อยู่ตอนบ่เป็นกันนะปฏิบัติถึงนะเจดอน
นึกออกบ่
นินทาอยู่บ่ นึกออกมั้ย นึกออก
บ่เราขอจามมันก็หลายเถื่อเนาะ อ้าวจะมาเปิดน้ำใบบัดหน้า แต่คือเปิดน้ำไว้จะเฮ็ดหยังค่ะ
ตอนนี้ยอมนะ หันมาสูบยาเด่น
คนมีทอง
อิหยังมารอนขึ้นมาสูบยา
เอาไปหนาเบาซีจะคือ
บ่กินบ่ไอ้โต
อยู่คนหนึ่งกินแล้วเขาห้องน้ำควันแตกกลุ่มออกมาจะดอนเนาะ
มาโตกินนี่เพิ่นยันถือพา
อืม
แซ่บนะแซ่บปฏิดัก ได้อยู่
มันกรอบเนาะ
ที่ลูกโดดจะท้อง
ใช้กินบางโซมึง
บ่ได้
กับแขหมูเอากับอันนั้น
มึงกินในปัดกันเล่นเจอรัดซบตัวเอง มันแซ่บแฮง
ปาด
ฉันกินกับผักสลัด
กระปูกระถอดไหม เอามาอุ่น อ้าวนิต้านิต้า บื้อ
รับกูรับตาเนาะ ต้องให้ไปสิวะ
ยิ้มนะก่อน
คลิปนี้ก็
บ่แม่
ถ่ายลงให้อันนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าซ่องซะหน่อยบ่ลงคลิปหลายมื้อนะ
น่าทาน
เหตุผลที่บ่ได้ลงคลิปก็คือซ่องอันถ้า YouTube อนุมัติเพราะว่าซ่องมันผ่านเลยเด้ เวลาชั่วโมงยังต่างๆมันผ่านมาแล้วแต่ว่า YouTube ยังบ่ทันได้อนุมัติให้สร้างรายได้ก็เลยว่า บ่ทันได้ถ่ายคลิปลงนะ
พอแล้ว
ลงแล้ว <coughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้อนุมัติแต่ว่าเพียงแต่อยากถ่ายคลิปลงให้เบิ่งซื่อๆนะให้หาคิดฮอดคิดถึงเพราะบ่เห็นถ่ายลงเฮิงเลย
บ่ทายกับบ่ทาย
น่าจะมื้ออื่นพุ่นแหล้วน่าจะอนุมัติ
พี่หาเมื่อเหรอ
เฮาก็ส่งไปมื้อนี้ โอ้ใจขาวเนาะบ่ได้เป็นกล้องไปใส่เพิ่นนี่คำใหญ่ขนาด <laughs> ตาสดโลกโลกอย่าแต่บ่ทัน
เฮ็ดคือถามเวลาจะอมมันนะ มาปากของก้น
บ่ ของไอเจีย
เอา
คือบ่เว้าต่อ
น้ำคอยได้ฮะโอ้ย ว่าของแสลง เอาคนอื่นซะเบาจอนแบบสิ
บ่กินฮอดไอเจียบ่
โอ้
เบาวายเบาจอนแบบสิกับพ่อแบบกระชุ่มกระชวยน้อยหนึ่ง
จนทำเอสเหรอ จะทำเอส
โอ้ย ของแสลงดิ เวลาว่าของแบบว่าให้มัน
โอ้เจ๊ขาวไปว่าใส่บ่จอน31ในนั้นบ่ได้ดอก
ของแสลง
ฮู้ป้าเว้าอะไรกับของแสลง
ไปว่าหยัง
ไปว่าของแซ่
ของบ่สะอาดแหละเขาเจ๊ขาวว่า
โว้ยบ่ได้เว้าเด้อ
สรุปว่าเจ๊ขาวว่าจะบ่จอนบ่สะอาด
บ่เด้อบ่ได้เว้าเด้อเขาว่าของแสลงเป็นของแซ่บนะของมีแบบมีเก้
แม่นบ่ โอ เจ๊ขาวใส่บ่จอนอีก
ตของมีเกต บ่ได้กล้าเว้าเด้อบ่จอนคนโล
จอนเจีย
เลื่อนรถเนาะ คือทาง
สิแซ่บทุกคน นี่ บ่เผ็ดบ่สมบ่หวานพอดีแซ่บ
บ่เผ็ดจัง
เผ็ดใช่บ่ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย